สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษา เป็น พระประเภทเหรียญบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเอา เหรียญ นั่งบัลลังก์นะครับของร.9นะครับ มาให้ เพื่อนๆสมาชิก ได้ชมได้ศึกษานะครับ เป็น ปี 2539 นะครับ ปี 2539 นะ เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับเหรียญนี้นะครับจะมี2บล็อกนะครับมี กระบี่ยาวกับกระบี่สั้นนะครับนะ บล็อกนี้จะเป็นกระบี่ยาวนะครับกระบี่ยาวๆ ปลายกระบี่ แทบจะถึง ตรงหัว ตรงหอหีบนะครับนะ นี่นะ คำว่าหานะครับมหาภูมิพลนะ ครับถ้ากระบี่สั้นก็จะ ห่างๆกว่านี้หน่อยนะครับนะ มาดูหลักพิจารณานะครับเหรียญ ต้องบอกว่าเก๊ออกมาเยอะนะครับเหรียญเนี่ยนะครับหาแต่แท้ยากนะครับก็จะมีเนื้อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้อนะ เนื้อที่ นิยมกันนะครับนะ ก็ตอนนี้พาราก็ หลักพันนี่แหละนะครับหลักพันพันกลางๆนะครับ ถ้า สวยๆก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ อย่ามาดูหลักพิจารณากันนะครับนะ นี่ดูที่ห่วงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนโดนัทนะครับแล้วก็จะ มีอีกขั้นหนึ่งอยู่ข้างในนะครับนะ แล้วก็ดูที่ ใบหน้าท่านนะครับและหน้าท่านจะมีความคม ลึกมีมิตินะครับ ก็ <coughs> ซูมเข้าไปในลูกตานะ ลูกตาของท่านเป็นเม็ดเลยนะครับเป็นเม็ดเลยนะ เป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับ ครับกล้อง ซูมไม่ได้อีกนะครับ ซูมได้แค่นี้นะครับ ใบหน้าท่านก็จะ อวบอิ่ม ใบหูท่านใหญ่ๆนะ ครับเป็น ครับ ใบหน้านี่ นูนขึ้นมาเยอะนะ ก็พระมีมิตินะครับพระมีมิติ ต้องบอกว่าสวยนะครับหลวงองค์นี้แบบเดิมๆเลยนะครับ จมูกนี่ ไม่มีรอยเลยนะครับนะ คือผมได้มาแบบ เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ นี่นะครับเครื่องอิสริยยศของท่านนะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญรักเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับมีประสบการณ์นะครับต้องบอกว่า มี ผู้ที่ ใส่เลี่ยมนะครับแล้วก็ห้อยคอใช้มีประสบการณ์นะครับแคล้วคลาดนะ เหรียญนี้นะมีประสบการณ์แคล้วคลาดนะครับ แคล้วคลาดมาแล้วนะครับ แล้วก็ ทาง ข้าราชการนะครับก็จะนิยม เอาไปเหน็บที่เสื้อนะครับนะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อท่านนะครับนี่ นะ มาดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังนะ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับดูที่หู เชื่อมก่อนหู ข้างบนก่อนนะครับนี่ จะเป็น เช้าก็มือสั่นนะครับ จะเป็นรอยขีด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 นะครับที่หูห่วงเห็นไหม เป็นคล้ายๆลักษณะเส้นขนแมวนะครับ นะครับ ดูแล้วก็ดูพื้นเหรียญนะครับก็จะมีความ เรียบตึงนะครับไม่บวมนะเหรียญก็จะมีความเรียบตึง ไหมครับ เรียบตึงไม่บวมนะ ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตราสัญลักษณ์ของท่านอันนี้นะ มีความคมชัดนะ สวยงามเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่าพ.ศ. นะ 2539 นะครับ ต่อไปก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะหายากขึ้นเรื่อยๆ มาดูจุดสลบนะครับจุด ใจตังเลยนะครับนี่สำคัญอยู่ที่ข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็น เนื้อดินเนื้อผงเนื้ออะไรต่างๆนะ นี่ด้านข้างสำคัญวิวัฒนาการในการสร้างนะครับ ปี 39 เนี่ยนะครับ นะปีเนี้ยนะครับ เป็นปีที่อยู่ในช่วงที่เป็นเหรียญ ข้างปั๊มนะครับเป็น ข้างปั๊มกระบอกนะครับ ก็จะมี ลักษณะที่ ปั๊มครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะฉีกนะครับ ปั๊มได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะฉีกออกเห็นไหมครับมันก็จะเป็น ร่องเหมือนลักษณะ ปั๊มจากข้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็จะ รอยปั๊มเนี่ยนะเป็นเส้นเส้นเส้นเลยนะฮะ ไปประมาณอยู่ครึ่งครึ่งขอบนะครับแล้ว ก็ฉีกออกนะครับนะ เราจะเห็นลักษณะ แบ่งครึ่งนะครับของขอบเหรียญนะ นี่นะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ ประมาณปี 2500 ขึ้นมานะครับนะจะเป็นแบบ ข้างกระบอกนะ ข้างปังลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้หมดเลยนะ แต่เป็นปี 2500 ขึ้นมานะ ถ้าต่ำไปกว่านั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะ ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะ คนละแบบเลยนะปั๊มโบราณกับปั๊มแบบสมัย ปี 2500 ขึ้นมานะ จะลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ สังเกตดูเหรียญเก่าๆเหรียญ หลวงพ่อกันเหรียญที่ปี 2400 กว่าๆนะครับ นะจะไม่ใช่ปั๊มตัวนี้นะจะเป็นปั๊ม เครื่องปั๊มที่โบราณหน่อยนะครับมา โอเคนะครับ นะ นี่นะครับในการพิจารณานะครับเบื้องต้นเลยนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับนะก็ ศึกษาไว้เป็น ภูมินะครับกันพาเก๊นะเป็นภูมิกันนะครับนะก็พี่ๆสมาชิกท่านไหนสนใจก็ ทักเข้ามาได้หรือว่าใครมีนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีนะครับรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระ ที่แท้นะครับพระแท้ที่ หายากๆนะครับนะ นี่นะครับสวยงามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่ๆสมาชิกทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ